พูดถึงเคล็ดลับนะคะ การนะคะทำบุญกระตุ้นโชคลาภรับดาวยาราหูย้ายนะคะให้กับผู้ที่เกิดทั้ง7วัน เมื่อพูดถึงดาวราหูนะคะดาวราหูเนี่ย ได้ย้ายราศี จากราศีมิถุนนะคะไปสู่ราศีพฤษภนะคะในวันที่10กันยายน 2563 และจะอยู่ในราศีพฤษภยาวไปจนถึงวันที่9พฤศจิกายน 2564 เป็นเวลา 14 เดือน แน่นอนนะคะ บางท่านอาจจะดูว่าเขาอาจจะส่งผลกระทบเนี่ยกับผู้ที่เกิดราศีต่างๆอย่างไรแต่สำหรับวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงในเรื่องของโชคลาภว่าดาวราหูเนี่ยจะนำพาโชคลาภโอกาสทางการเงินให้กับผู้ที่เกิดทั้ง7วันอย่างไรและผู้ที่เกิดทั้ง7วันจะมีเคล็ดลับในเรื่องของการไหว้การบูชาดาวราหูอย่างไรแบบเฉพาะนะคะวันที่คุณเกิดดังนั้นไม่รอช้านะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงนะคะ4วันแรกกันนะคะว่า4วันแรกเมื่อดาวราหูเนี่ยยกเข้ามานะคะผู้ที่เกิดทั้ง4วันแรกนั้นจะเกิดอะไรในเรื่องโชคลาภบ้างมาเริ่มกันที่ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันอาทิตย์ถึง 5:59 น.ของเช้าวันจันทร์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเขาบอกเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาอาจจะปีที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมาคุณจะเจอโชคลาภที่ไม่ค่อยชัดเจนคือเหมือนจะเข้ามาแต่ว่าส่วนใหญ่จะถูกตัวแถมหรือบางคนอาจจะนะคะมีสถิติในการถูกโชคลาภเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาน้อยมากๆน้อยที่สุดในช่วงชีวิตของคุณก็ว่าได้บางท่านก็จะเฉียดไปเฉียดมาค่อนข้างบ่อย ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยหลายคนรู้สึกถอดใจในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่นะคะนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงของคุณนั้นจะเด่นในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะงวดกลางเดือนนะคะงวดกลางเดือน แล้วนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเสี่ยงนะคะเอาเป็นว่ากลางเดือนก็เสี่ยงนะคะแบบเดิมแต่ต้นเดือนเสี่ยงให้น้อยหน่อยนะคะเพื่อที่จะส่งพลังให้งวดกลางเดือนและมี2เดือนด้วยกันที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ควรที่จะพัก พักก็คือควรที่จะหยุดการเล่นหรือเล่นให้น้อยที่สุดเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์และดาวราหูทำมุมกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นก็คือเดือนพฤษภาขออภัยค่ะเดือนพฤศจิกายน 2563 และเดือนพฤษภาคม 2564 2 เดือนนี้อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยพักการเล่นหวยหรือหยุดการเสี่ยงโชคลาภจะดีกว่า ส่วนเดือนอื่นก็สามารถที่จะเสี่ยงได้เมื่อพูดถึงเรื่องของการทำบุญ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้ามีโอกาสนะคะอยากให้คุณนั้นกำเงินจำนวน 12 บาทไปทำบุญทุกครั้งก่อนการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนยากจนยากไร้ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือในเรื่องของการหยอดกล่องบริจาคต่างๆหรือเราจะโอนไปให้มูลนิธิต่างๆก็ยึดถือเลข 12 เป็นหลักนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะก่อนที่คุณจะเสี่ยงโชคเชื่อเหลือเกินว่าคุณนั้นจะมีโอกาสมีโชคลาภได้ไม่ยากค่ะต่อมานะคะผู้ที่เกิดวันที่2นั่นก็คือผู้ที่เกิดวันจันทร์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันจันทร์ถึง 5:59 น.ของเช้าวันอังคารเขาบอกว่าหลังราหูย้ายนะคะตั้งแต่วันนี้ไปอีก14 เดือนเนี่ยผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวก็คือคุณอย่าไปตั้งใจหรือตั้งหน้าตั้งตาหาโชคลาภจนเกินไปนะคะบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องซื้อหวยวันหวยออกซื้อเขียนหวยก่อนวันหวยออกไม่ต้องวันไหนก็ได้บางทีเราเดินไปตลาดวันนี้นึกครึ้มฉันอยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็เดินเข้าไปซื้อเลยคือปล่อยไปตามความรู้สึกที่เราเนี่ยอยากจะเสี่ยงวันไหนเวลาไหนก็ได้ไม่ต้องไปกำหนดมัน แล้วเวลาเสี่ยงโชคผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องจำไว้อย่างหนึ่งใน14เดือนนี้อย่าโลภเด็ดขาดอย่าโลภในที่นี้ก็คือนะคะเวลาซื้อเนี่ยเห็นว่าเลขนี้ดังเลขนี้เด่นอุ้ยซื้อมันมาทุกเลขซื้อจำนวนเยอะๆอย่าโลภถ้าคุณถูกคุณก็จะถูกจำนวนที่โชคลาภจัดสรรและที่สำคัญเคล็ดอีกเคล็ดหนึ่งของผู้ที่เกิดวันจันทร์คืออย่าเสี่ยง2วันห้ามเสี่ยงวันพุธกับห้ามเสี่ยงวันเสาร์วันอื่นเสี่ยงได้ปกติเคล็ดลับการทำบุญของผู้ที่เกิดวันจันทร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นปล่อยปลา12ตัวนะคะปล่อยปลา12ตัวเอาที่เรานั้นมีโอกาสนะคะปลาอะไรก็ได้หรือบางคนบอกว่าปล่อยกบ12ตัวได้ไหมปล่อยได้ปล่อยเต่า12ตัวได้ไหมปล่อยได้ตามกำลังทรัพย์ของคุณและก่อนนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคพยายามทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์จรจัดทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์จรจัดเท่าไหร่ก็ได้สิ่งเหล่านี้จะเป็นอานิสงส์บุญทำให้ผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยจะทำอะไรหรือจะเสี่ยงโชคอะไรก็ประสบความสำเร็จ ต่อมานะคะผู้ที่เกิดวันต่อมาคือผู้ที่เกิดในวันอังคารหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันอังคารถึง 5:59 น.ของเช้าวันพุธ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะต้องบอกเลยโชคของคุณ14เดือนต่อจากนี้จะมาจากคนแปลกหน้าจะมาจากคนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆดังนั้นเริ่มตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปนะซื้อหาลอตเตอรี่นะคะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวไปทำบุญต่างจังหวัดลองไปซื้อหาสถานที่ที่เราไม่เคยไปซื้อหากับคนที่เราไม่เคยซื้อดู และก็พยายามไปพักผ่อนเพื่อกระตุ้นนะคะพลังธาตุลมในตัวเองแล้วนะคะอย่าเชื่อเลขคนอื่นให้เชื่อเลขตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยไปเชื่อเลขคนอื่นผู้ที่เกิดวันอังคารจะโดนธาตุลมของราหูพัดพาทำให้มีโอกาสที่จะไม่ถูกได้และมีหลักอยู่อีกข้อหนึ่งง่ายๆหากผู้ที่เกิดวันอังคารคุณมีโชคถูกหวย3งวดติดงวดที่4ให้คุณพักหรือหยุดเล่น และเช่นเดียวกันหากผู้ที่เกิดวันอังคารคุณนั้นนะคะถูกกินไม่มีโชค3งวดติดงวดที่4ก็ให้หยุดเล่นเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการชาร์จดวงชะตา และนะคะวิธีการทำบุญของผู้ที่เกิดวันอังคารง่ายๆค่ะ อยากให้คุณนั้นนะคะสวดมนต์นะคะก่อนที่จะไปซื้อหาลอตเตอรี่ก่อนที่เราเนี่ยจะเสี่ยงนะคะให้เราสวดมนต์เนี่ย12จบบทอะไรก็ได้ถ้าเสี่ยงได้ทุกวันเกิดหรือทุกวันพระเนี่ยติดต่อกันเรื่อยๆทุกสัปดาห์จะยิ่งดีมากๆเขาถือว่ามันจะกระตุ้นนะคะในเรื่องของพลังข้างในทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะทำอะไรคิดอะไรก็จะสุขนะคะสมหวังในเรื่องของโชคลาภนั่นเองวันนี้ขอฝากไว้นะคะกับแค่3วันนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะ3วันก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์มาจัดให้อีก4วันที่เหลือเชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกๆท่านนะคะจะได้รับนะคะเคล็ดลับไปอย่างชัดเจนแน่นอนวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะรวมถึงทุกๆสายที่โทรเข้ามานะคะสอบถามดวงชะตานะคะทักทายกันรวมถึงทุกๆข้อความนะคะที่ส่งเข้ามาวันนี้มีความสุขมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะดาวราหูไม่ใช่ดาวที่น่ากลัวแต่อย่างใดกลับเป็นดาวนะคะที่ยิ่งใหญ่นำความเปลี่ยนแปลงอาจารย์เชื่ออยู่ครั้งหนึ่งหรือคำหนึ่งเสมอว่าเมื่อใดก็ตามการเปลี่ยนแปลงเข้ามามันจะดีขึ้นดีขึ้นเสมอหลากหลายคนเรากังวลไม่อยากเปลี่ยนงานเชื่ออาจารย์นะคะเปลี่ยนแล้วถ้าเปลี่ยนตรงจังหวะที่เราจะต้องก้าวมันจะดีขึ้นบางคนไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงคนรักถ้าเปลี่ยนแปลงถูกต้องถูกเวลามันจะดีขึ้นเช่นเดียวกันและคุณสามารถที่จะติดตามรับชมรายการดีๆนะคะรายการพลังธูปปรับชีวิตกับอาจารย์เจนธูปพยากรณ์ได้ผ่านทางสถานี thaithai True Vision ช่อง 61 และ True Vision ช่อง 358 ก่อนจากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะมีสติในการใช้ชีวิตจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ